ระกำจัดเป็นพืชตระกูลปาล์ม มีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชีย เป็นที่นิยมปลูกกันในหลายประเทศ สำหรับประเทศไทยนั้นปลูกกันมากในภาคตะวันออก มีลักษณะต้นหรือเหง้าเป็นพุ่มเตี้ย แตกเป็นกอ ลำต้นมีหนามแข็ง ยาวและแหลมคม ก้านใบยาวเป็นทาง ในสมัยก่อนต้นระกำจะขึ้นเองในป่าตามธรรมชาติ และคนนิยมนำมาปลูกไว้เป็นแนวรั้วบ้าน ระกำออกผลเป็นทลาย รวมกันเป็นช่อ เรียกว่ากระปุก ผลมีลักษณะทรงกลมรี ผิวเปลือกบางขรุขระ มีหนามเล็กๆปกคลุมทั่วผล ในหนึ่งผลมีเนื้อ 2-3 กลีบ ผลสุกจะมีรสหวานอมเปรี้ยว มีผลผลิตมากในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน ระกำมีคุณประโยชน์และสรรพคุณหลายอย่าง นำมาเป็นผลไม้รับประทาน หรือนำมาปรุงอาหารได้ทั้งคาวหวาน และทำเป็นเครื่องดื่มต่างๆได้ด้วยค่ะ